มาแล้วลูกจ้าเท่ไหม
โกโกวาแล้วหนึ่ง
เป็นแฟนจะเห็นพี่ฤทธิ์ถอดเสื้อเหมือนที่ภูเก็ตไหม
ก็ได้อยู่นะเอาตรงพร้อมถอดนะบอกเลยมีภารกิจแล้วหนึ่งบอกแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องของหมอมันคือเรื่องของทีมงานบ๊ายบายบ๊ายบาย
คิดว่ารอบนี้จะได้ไหม
เอาอะไรมาถามอะ เอาอะไรมาได้ก่อน พี่ลิขอแนะนำน้องๆเลยนะครับมาเล่นตามไปเลยนะเพราะว่าพี่ลิว่ามันมันมันง่ายมากเลยนะ พี่ลิลงแค่รอบเดียวเท่านั้นแหละมั้งการที่เหงื่อออกเยอะเนี่ยแปลว่าเรา burn ไขมันดีจริงหรือไม่ อ่ะ มา เนี่ย ดูจากบรรยากาศนะสถานที่มานะรู้เลยว่าแบบไม่มีอะไรสบายๆอ่ะนี่พวกเธอนี่นับวันยิ่งเอาใหญ่ก็คือแบบเรื่องของหมอรู้ไหมว่าตอนแรกสร้างมาเพื่ออะไรชื่อก็บอกเรื่องของหมอแบบว่าอยากจะทำนู่นทำนี่พาหมอไปกินข้าวพาหมอไปทำอะไรแบบว่าสนุกสนุกอะไรเงี้ยหลังๆเป็นยังไงเหมือนเป็นเรื่องของทีมงานอ่ะเขาสบายใจเขาตรงไหนเขาก็ก็ไปไปทำล่าสุดนี่พามา wake surf ดูบรรยากาศเอาอะไรมาสบาย
ไม่ก็เห็นเพิ่งไปภูเก็ตแบบทริปไฟลุกมาไงก็เลยพาไปเล่นทางน้ำอีกทิ้งทวนอีกนิดนึง
อ๋อเห็นว่าเป็นคนแบบชอบกิจกรรมทาง่น้ำเป็นผู้ชายสายน้ำว่างั้น
ใช ใช่
ก็เลยแบบว่ามาลงน้ำอีกสักรอบ
ใช่เป็นแฟนจะเห็นพี่ฤทธิ์ถอดเสื้อเหมือนที่ภูเก็ตไหม
ก็ได้อยู่นะเอาตรงพร้อมถอดนะบอกเลยเวกทรง wake surf กีฬาทางน้ำนะครับก็คือแบบว่า เป็นเหมือนเรื่องถนัดของเราเล่นได้ทุกอย่างยกเว้นเล่นให้ดี
<laughs> แล้วตอนนี้พร้อมมากแค่ไหนคะครั้งแรก
ตอนนี้ไปให้ทันก่อนคุณ <laughs> คือรอบการเล่น wake surf อะมันต้องรอบละหนึ่งชั่วโมงของเราก็นัดคิวมาบ่ายสามครึ่งถึงสี่โมงครึ่งซึ่งตอนนี้เวลา
จะสี่โมงแล้วค่ะ
อ่าสี่โมงจ้านะครับ
เราเล่นห้านาทีพอเราเก่ง
เออเราเล่นห้านาทีเหรอ
ใช่
กล้าเก่งเอาอะไรมาเก่งเล่นครั้งแรกขอขิงหนึ่งก็คือ ก็แอบมั่นใจใน skill การประคองตัวตัวเองบนน้ำอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันอย่างเช่นเขาเรียกอะไรวะที่แบบไปโต้คลื่นอ่ะเล่นเซิร์ฟก็เล่นได้เล่นกิจกรรมทางน้ำเล่นได้หมด เดี๋ยวไอเนี้ย easy อืมปะ มีภารกิจแล้วหนึ่งบอกแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องของหมอมันคือเรื่องของทีมงานแล้วแต่เขาอยากจะทำอะไรอ่ะเอาเลยตามสบาย
เหมือนน้อยใจอะ
พักผ่อนกล้าพักผ่อนหนึ่งเสียงดังมากเลยเหมือนที่นี่มีแต่เราซึ่งก็มีแต่เราปะอ๋อเขาว่าเขานัดมาเป็นรอบ
เป็นรอบ
รอบละบ้านใช่ไหมรอบละรอบละกลุ่มใช่ไหมพีน่า
ใช่ฮะ
Wake and Surf Club นะครับก็วันนี้เขาก็แบบว่าเออให้เราเล่นฟรี <laughs> แล้วก็มาขอใช้บริการเขานะฮะ
แต่มันไม่ง่ายข นะพี่ฤทธิ์
ยังไง
อย่างที่บอกเป็นเรื่องของทีมงานทีมงานก็ต้องมีอะไรให้ทำ
อะไรอีกเธอต้องการอะไรจากฉัน
ก็ให้เล่นเป็นเซิร์ฟธรรมดายืนหล่อๆไม่ได้เราก็ต้องมีชุดให้ใส่เป็นแบบ
ฮะ
เป็นเหมือนเน็ตไอดอลเขามาเล่นกันไงต้องมีใส่ชุดแปลกๆอะไร
มีใส่ชุดอ้าวแล้วไหนบอกว่าให้ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคไงไม่สรุปไม่ได้โชว์หรอนี่เมื่อวันซิทอัพมาเต็มที่เลยนะฮะ
ใส่ก่อนแล้วก็กระชากออก
จริงเหรอ
เซ็กซี่กว่า
ใส่อะไรอันไหนว่ามา
นี่เลยตามเทรนด์เน็ตไอดอลเขาต้องมี
สีเหลืองอะอะ
ดีไหม
สีเหลือง บี หนึ่ง บี สองหรือเปล่าไม่แน่เอ๊ะหรืออะไรนะชินจังหรือเปล่าชินจังป่ะกางเกงน้ำเงินชินจังเลย
เออ ยังไม่จบ ใกล้เคียงใกล้เคียงการ์ตูนเหมือนกันนี่เลยจ้ะ
อะไรอ่ะ
มาแล้วลูกจ้าเพลงไหม
โกโกวาแล้วหนึ่ง
ลองร้องเพลงหน่อยพี่ฤทธิ์
มาแล้วลูกตาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
ฉันอยากหรือเธออยาก
ทุกคนอยากให้ใส่
ทุกคนอยากให้ไต่เหรอ
เออ
ก็คือมันจะมีภาพแบบเวลาเขาเล่น wakesurf ใช่ไหมที่แบบว่าบางคนใส่ชุดไทยก็มีชุดสูทก็มีเราโกโกวาเล่น
ใช่ ตรงตัว
wakesurf
สดใสตามสไตล์พี่ฤทธิ์
คือห้ามเปียกนะห้ามตกนะไม่งั้นโกโกวาก็คือโกโกวาสงกรานต์เลยนะ
กลาง
ตอนรับสงกรานต์ไปเลยนะอ่ะได้ไม่เป็นไรปะ
ตอนนี้พอไหมคะ
เอาสิพร้อมสิเวลาเราไม่เหลือแล้วเออ เนี่ยตอนนี้เรือเขาวนขับกลับมาสามรอบแล้วเนี่ยเรายังไม่ขึ้นเรือเลย แสดงเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วครับดูหน้าตาคือดีใจมากเลยกับการแต่ง เอาจริงนะอย่าไปแต่งตัวอย่างนี้ที่ไหนนะ
ยังไม่ครบ
เหลืองและแดง เหลืองและแดงก็คือไม่ไปด้วยกัน มันดูไม่โกโกวาก่อน
เอาบะหมี่ชามพี่ฤทธิ์
คุณไม่ลงทุนอีกแล้วไม่ยอมตัดชุดใหม่
อะแดป
เอออะแดปเหรอ
น่าจะ inner สีหน้าเราได้แบบหน้านิ่งๆเหมือน
เอาอะไรมาได้ถือตาหลิวก็คือใช่เลย เอาอะไรมาเท่ก่อนชุดนี้ลง
ต้องมั่นใจ เฮ้ยสีสดมาก
มันขายก๋วยเตี๋ยวเลยอะ โกโกวาหรือขายก๋วยเตี๋ยวก่อนงงมากไปเลยนะฮะ
โอเค รอรออ้าว
มาเร็วเดี๋ยวผัดกะเพราให้กิน ลงเรือมาวันนี้เราก็จะมีโค้ชคุณโค้ชดูแลอ้าวโค้ชก็หนีไปแล้วเมื่อกี้บอยครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ
จ้าสวัสดีครับ ได้เลยครับผมยินดีมากครับ
โอเค มาเราออกเรือกันเลยดีกว่าครับ อุ้ยชอบอ่ะบรรยากาศดีอ่ะ
ใช่ไหมบรรยากาศพักผ่อน
ได้พักผ่อนแล้วเห็นไหม
ครูมาเริ่มเลยบีบเลย
ได้ครับ เดี๋ยวให้น้องเขาสอนอยู่ที่ท้ายเรือได้เลย
เอา
เอาแล้วคุณครูไม่ได้เป็นคนสอน
อ่า
แค่เปลี่ยน
อันนี้คือเริ่มแน่นได้เลยเหรอ
อันนี้ยังไม่ใช่คลื่นที่สำหรับเล่น
อ้าวเหรอ่
ใช
มันไม่ง่ายเลยนะพี่
ง่ายครับ
อ้าวเหรอ คือมันจะแหวกแหวกอย่างนี้
ใช่ครับ
เราต้องไปด้านข้างของมัน
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหมเรื่องทฤษฎีต้องต้องบอก อุ้ย easy มาก
เข้าใจไหมคะที่เขาสอน
พี่แสดงว่าแล้วแล้วคนอื่นเขาทำยังไงที่เขาแบบไม่ไม่เปียกแล้วเขาถ่ายรูปได้อ่ะอันนั้นเขาทำยังไงอ่ะ
อันนั้นเราเขาต้องรู้หลักก่อนเราต้องรู้หลักก่อน
เขาต้องเล่นเป็นก่อน
โหเราอ่ะ
ใช่ต้องเล่น
เขาต้องเล่น
เรา
เป็นก่อนพี่
เป็นก่อน
เรานึกว่าเราจะได้ช็อตอย่างนั้นเลยไงแล้วเราก็แต่งมาทำไมเนี่ยโกโกวาเนี่ย
ได้เลย รอดูเลย
มันก็เปียกก่อนแล้วไงเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยกล้องหันไปถามนางเลยว่าเอาอะไรมามั่นใจก่อน
ต้องมั่นใจปูไปก่อนไงถ้าตกเราค่อยเป็นมุก
เออ อ๋อเหรอเอาอะไรมามั่นใจ โอ้สภาพ character เราก็คือทำเป็นเหมือนแบบว่ายังไม่เป็นแต่พอลงไปปุ๊บเนี่ย professional อืมเหรอมันจะไม่จมใช่ไหมพี่
จมครับเราใส่ชูชีพแล้ว
โอ้ย พี่อย่าเพิ่งไป
ใช่เชื่อผมพี่
อ๋อไปเบาๆก่อน
ครับ
เฮ้ยจริงๆอย่างนี้ก็ได้นะว่ายน้ำแบบเด็กเรียนพื้นฐาน
คือเราต้อง ต้องใจเย็นๆพยายาม พยายามอย่าตกใจ
โอเคครับ
ใจเย็นๆรอฟังผมเดี๋ยวผมจะบอกทุกขั้นตอนเลย
ได้พี่เชื่อใจพี่มาก
ขึ้นมานั่งก่อนขึ้นมานั่งปล่อยก็ได้ ปล่อยปล่อยเลยพี่ปล่อยปล่อย
ปล่อยมือเลยปล่อยมือ บ๊ายบายบ๊ายบาย
พี่ลิศเป็นไงบ้าง
เหมือนมาเรียนว่ายน้ำอ่ะตอนเนี้ย
พี่ฤทธิ์อยากกินน้ำ
กินน้ำ ไม่ใช่กระดานหรอกกูเนี่ย
พยายามขึ้นนั่งก่อนครับขึ้นมานั่งก่อนแล้วอย่าพอหลังเองหลังตึงครับ
ไหวฮะ เอาแค่เวลายังไม่หมด
โอเค ได้เวลายังได้อยู่ค่ะ
ถ้าเราหย่อนก้นลงไปเราจะเอาหลังขึ้นมาตึงได้แต่ว่าพี่ยกขึ้นมาแบบนี้
โอเค
แล้วก็เลยทำให้หน้าอกกับหัวเข่าเราอ่ะชนกันมันก็เลยเกิดแรงต้านเยอะไงครับเรารู้สึกว่าแรงเพราะว่าเราอ่ะงอหลังไงพี่
ครับ
ดูนะคะ
ไปไปไป อย่าขยับขาอย่าขยับขา
หมดขาแน่นอนอีกนิดเดียว
ภูมิกูยังไหวไหม เอาไหว
เบียร์เบียร์แบบนี้ปกติอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวแบบนี้ปกติ
ใช่
คุณครูบูลลี่คุณครู
พี่เอาไหว
คุณครูบูลลี่ลูกศิษย์ หรือว่าเราเราเปลี่ยนคอนเทนต์เลยไหมเปลี่ยนไปเลยตอนนี้เลยอะ เอาทำได้ดีแล้วว่ะ
สิบห้านาที
อวยหนึ่งเธอมันคนอวยคนเราถึงไม่พัฒนาไม่ได้เราต้องทำให้ได้สิเออปกติเขาต้องเรียนกี่ชั่วโมงคูณจะได้
แล้วแต่คนนะครับ เขามีพื้นฐานจากกีฬาอื่นๆมาอย่างเงี้ยพี่
นี่ไงเล่นได้ทุกอย่างเลยนะ
อย่างอย่าง wakeboard เนี่ยครับ
ตีแบดตีปิงปองหมากฮอตก็เล่นได้เออ
wakeboard พี่เล่นไหม <laughs> อันนี้มันจะ feel คล้ายๆ wakeboard
คิดว่ารอบนี้จะได้ไหม
เอาอะไรมาถามอ่ะเอาอะไรมาได้ก่อน แต่ครูเอาใหม่ ทุกอย่างต้องมีความหวังเสมอแล้วกูก็โยนแล้วแล้วกูโยนไปไกลทำไมเนี่ยเหนื่อย
นะครับไปเลยไปเลย
อ่าอ่า
ปล่อยตัวเลย
ได้แค่นี้แหละแล้วก็เไหล่ขวาเอ็นไหล่ขวา
ไหล่ขวาเอ็นไหล่ขวา
เลิศเลิศเลิศ
ใจแทนครูด้วยค่ะ
ไปเลยพี่
ดีแล้วดีแล้วเดี๋ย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 ว
ตรงๆนะอย่าดึงเชือกนะตรงๆ พยายามยืนให้ตรงกว่านี้ไม่ต้องเอนหลังแล้วไม่ต้องเอนหลัง
มาแล้วลูก คุณครูดีมากคุณครูใจเย็นมากขอบคุณคุณครูมากฮะ ใครสรรหา ใครสรรหาให้ทำสภาพจริงๆอ่ะพอเรารู้วิธีอ่ะครับก็จริงมันก็เล่นได้ไม่ยากนะพี่ลี่ขอแนะนำน้องๆเลยนะครับมาเล่นตามไปเลยนะเพราะว่าเรียกว่ามันมันง่ายมากเลยนะ พี่ลี่ลมแค่รอบเดียวเท่านั้นแหละมั้ง ลมแค่รอบเดียวเท่านั้นแหละมั้ง ครูอวยครูอวยหนึ่งกูขนาดเวลารวบรัดนะเนี่ยเออ เขาภูมิใจ เดี๋ยวไปเข้าสู่ช่วง MhorRitz มีสาระ
ขึ้นมาเลยไหวไหม
เร็ว สำหรับช่วง MhorRitz มีสาระวันนี้นะครับแล้วก็จะมาพูดกันในเรื่องของความเข้าใจที่หลายคนมีความสงสัยว่าการที่เหงื่อออกเยอะเนี่ยแปลว่าเรา burn ไขมันดีจริงหรือไม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับการที่เหงื่อออกเยอะหรือเหงื่อออกน้อยเนี่ยครับมันเป็นปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายนะครับต่ออุณหภูมิของร่างกายเรา สมมุติว่าอุณหภูมิของร่างกายเราสูงขึ้นนะครับตัวเส้นเลือดของเราก็จะขยายนะครับรูขุมขนก็ขยายรวมถึงตัวเหงื่อนะครับก็จะถูกผลิตออกมาเยอะมากขึ้นด้วย แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดอุณหภูมิร่างกายต่ำลงนะครับเส้นเลือดของเราก็จะหดลงรูขุมขนก็จะหดลงรวมถึงนะครับการผลิตเหงื่อก็จะน้อยลงอีกด้วยนะครับการที่ผลิตเหงื่อออกมานั่นก็เพราะว่าเพื่อที่จะระบายความร้อนให้กับร่างกายนะครับและสิ่งที่ออกมานั้นเป็นส่วนของน้ำนะครับไม่ใช่ไขมันนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าเราเหงื่อออกเยอะแต่ว่า burn ไขมันดีนั้นไม่ถูกต้องเสมอไปครับงั้นตอนนี้ขอไปล้างตัวเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันนะฮะไป โอ้ย เหนื่อยอยู่เด้อวันนี้โอ้ยสภาพนะฮะก็นี่คือใดๆก็คือไปแบบว่าล้างตรงล้างตัวเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดที่แปลว่าใส่ชุดเดิมนะครับมาแล้วนะฮะสภาพผมเป็นยังไงบ้างนะฮะเออหน้ามาได้หรือยังนะฮะนี่นี่ลิศนะไม่ใช่ดีเจนุ้ยนะ กลับมาใส่ชุดเดิมได้นะ เพราะว่าอะไรไม่มีนะจ๊ะกลิ่นตัวกลิ่นเต่าตัวนี้คือแบบว่าหอมบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ นี่นะไฟดับก็คือยกขึ้นมาแล้วก็ฉายแสงได้เลยนะครับไบรท์มาก <laughs> เมื่อเช้าทามาแล้วนี่เลยนะครับ Vaseline Deo Serum นะฮะ แล้วก็เตรียมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ งาน tie-in นะครับไม่เคยขาดนะจ๊ะนี่เลยนะครับ Vaseline Deo Serum นะครับปัญหาเรื่องของวงแขนสำคัญมากโดยเฉพาะคุณผู้หญิงหลายๆคนหาวิธีดูแลนะครับวงแขนของตัวเองนะครับไปเลซงเลเซอร์กำจัดขนกำจัดขนแล้วอ่ะกลิ่นก็อาจจะดีขึ้นความคล้ำก็อาจจะดีขึ้นนะครับแต่นะครับใครที่ปัญหายังไม่หมดไปนะครับอย่าลืมนะครับตัวช่วยอย่าง Vaseline Deo Serum นะครับช่วยให้นะครับระงับกลิ่นกายนะครับทาได้เลยระหว่างวันนะครับรวมถึงนะครับทำให้ตัวน้องจักของเรานะครับไม่ดำไม่คล้ำไม่เหม็นด้วยนะจ๊ะนี่เลยนะครับ Vaseline Deo Serum นะครับเซรั่มบำรุงรักแร้นะครับพร้อมระงับกลิ่นกายสูตรกลูต้าคอลลาเจนนี่บอกเลยนะครับว่า Vaseline Deo Serum นะครับเขาคือยืนหนึ่งนะครับในเรื่องของรักแร้ไบรท์ใครใช้แล้วก็ต้องชอบและที่สำคัญนะครับเขามีความอ่อนโยนต่อผิวนะครับใช้แล้วนะครับไม่ทำให้แพ้แล้วก็ระคายเคืองอีกด้วยนะฮะนี่อยากจะบอกเลยนะครับโดยเฉพาะสาวๆที่เพิ่งไปแบบว่าเลเซอร์กำจัดขนอะไรอย่างเงี้ยมานะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับทาได้เลยทุกวันนะครับนี่อย่างตัวนี้เลยนะครับสูตร Ultra Bright นะครับเขาก็จะมีตัวส่วนผสมเป็นคอลลาเจนนะครับซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวนะครับรวมถึงนะครับมีกลูต้าซึ่งเป็น antioxidant นะครับช่วยลดความหมองคล้ำนะครับให้กับใต้วงแขนของเรานะครับแล้วก็มีวิตามิน บี สาม นะครับที่สามารถเพิ่มความกระจ่างใสนะครับให้กับใต้วงแขนของเราอีกด้วยครับตัว Vaseline Deo Serum นะครับเขาสามารถลดเหงื่อแล้วก็ระงับกลิ่นกายถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงด้วยกันนะครับรวมถึงนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องว่าเอ๊ะระหว่างวันจะเหนียวเหนอะหนะหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นเนื้อเซรั่มแบบว่าบางเบานะครับแห้งเร็วถึงสองเท่านี่เลยนะครับบีบตรงไปเล็กๆนะครับเม็ดถั่วเขียวนะครับแล้วก็ เกลี่ยวนได้เลยนะฮะ ซึมไวนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับซึ่ง Vaseline Deo Serum นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมดสี่สูตรด้วยกันนะครับนี่อย่างตัวนี้เลยนะครับที่ลิศแนะนำนะครับสีชมพูนะครับก็คือสูตร Ultra Bright นะครับช่วยฟื้นบำรุงล้ำลึกนะครับและนี่อีกตัวหนึ่งนะครับสูตร Bright and Renew นะครับเขาช่วยให้วงแขนกระจ่างใสนะครับรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับในห้าวันครับขายของไปหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะใครอยากใช้ตาม Vaseline Deo Serum นะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะครับที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านนะครับห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับรวมถึงช่องทางออนไลน์นะครับไปตำกันได้เลยจ้าและอีกหนึ่งอย่างนะครับขอฝากกิจกรรมด้วยนะครับให้แฟนๆนะครับมาร่วมเล่นเกมนะครับด้วยการคอมเมนต์นะครับไว้ใต้วิดีโอในเพจ Facebook นะครับอยากใช้ Vaseline Deo Serum สูตรไหนเพราะอะไรรวมถึงติดแฮชแท็กนะครับวาสลีนกลูต้าคอลลาเจนนะครับมาร่วมเล่นเกมกันเยอะๆนะครับโอเคครับทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับเรื่องของหมอแบบนี้นะครับก็สามารถนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ตามดู อี พี ถัดไปของเราได้เลยนะครับว่าจะไปทำอะไรหรือใครอยากให้ไปทำอะไรไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับก็แนะนำเรามาหน่อยเพราะว่าเออนะครับความครีเอทีฟเราก็คือตันแล้วหนึ่งนะครับก็นะครับนะดูกันเยอะๆกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคลิปจะได้แจ้งเตือนนะวันนี้ไปแล้วนะครับ สภาพไม่ไหวแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีฮะ